นี้มาดูตู้คอนเทนเนอร์บ้างนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์ที่นิยมใช้นะคะ ก็ถ้าเป็นสินค้าทั่วๆไป หมายความว่าไม่มีการ control เรื่องของอุณหภูมินะคะ หรือสินค้าที่มีลักษณะพิเศษนะคะ ที่เป็นชิ้นเป็นเครื่องจักรหรืออะไรเงี้ยนะคะ เป็นเป็นชิ้นขนาดใหญ่หรือว่าเป็นเครื่องจักรเนี่ย ก็ใช้ตู้ที่เราเรียกว่า dry cargo หรือ dry container นะคะ ตู้แห้งก็คือของที่เราส่งปกติทั่วไปนี่แหละนะคะ ก็ใช้กับตู้ที่เป็นประเภทตู้แห้งนะคะอ่ะถ้าเป็นสินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมิ เช่นผักผลไม้ ดอกไม้ เนื้อสัตว์นะคะ ก็ใช้ตู้ห้องเย็นนะคะ ทีนี้มันอยู่ที่ว่าของที่เราขนไปอะค่ะ เป็นแบบไหน เป็นแบบเย็นหรือว่าเป็นแบบแช่แข็งไม่เหมือนกันเนาะ เย็นกับแช่แข็งไม่เหมือนกัน ขนส่งดอกไม้นี่เป็นแบบไหนคะ ขนส่งดอกไม้ เป็นแบบตู้เย็นไม่ต้องแช่แข็งถูกไหมคะ ถ้าเป็นอะไรที่ฟรีซเนาะ ก็คือแช่เป็นน้ำแข็งอะนะคะ อันนั้นต้องการการขนส่งระยะไกล คืออุณหภูมิมันจะแตกต่างกันนะคะ นะคะ การติดลบความเย็นไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นของที่มันเป็นแช่แข็งเป็นน้ำแข็งนะคะ ที่เราเห็นในตู้แช่ค่ะ แล้วเราต้องเอามาฟรีซน้ำแข็งออกแล้วก็อุ่นนะคะ อุณหภูมิของตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ต้องลบสิบแปดองศาขึ้นไป ก็คือลบสิบแปดองศา ลบสิบเก้า ลบยี่สิบ ก็คือน้อยสุดได้แค่ลบสิบแปดองศา ไม่งั้นน้ำแข็งมันจะน้ำแข็งมันจะละลายค่ะ น้ำแข็งจะละลายนะคะถ้าเราขนดอกไม้เราก็ไม่หรือผักเราไม่จำเป็นต้องใช้ถึงลบสิบแปดหรอกนะคะ เราก็ใช้ให้มันมีความเย็นนะเป็นตู้เย็นนะคะ อ่ะใครได้สินค้าที่เป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ก็เลือกเอานะคะ ตู้ตู้ dry cargo ใช้ไม่ได้นะคะ dry container อ่ะถ้าใครเป็นธุรกิจแฟชั่นนะคะ ต้องการขนส่งเสื้อผ้า ก็ใช้ตู้คอนเทนเนอร์สำหรับเสื้อผ้ามีนะคะ เขาจะมีราวแขวนผ้าไว้ให้ข้างในนี้เนี่ยราวแขวนผ้าเนี่ยค่ะ การขนส่งชุดเสื้อเสื้อผ้านะคะ ที่ต้องการแขวนนะคะหรือเป็นแบบประเภทแบบ Open Top Open Top จะใช้กรณีที่เวลาที่เราเปิดประตูแล้วอะค่ะ ตู้เนี่ยมันจะมีประตูอยู่แล้วนะคะ อยู่ด้านหลังทุกประเภทอะนะคะ แต่ว่า Open Top ก็คือสำหรับสินค้าที่ไม่สามมันใหญ่มาก มันไม่สามารถเข้าประตูตู้ได้นะคะ เราก็จะใช้เครน ยกแล้วก็ใส่ลงไปนะคะบนด้านหลังด้านด้านบนของตู้คอนเทนเนอร์ เนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติของมันจะใหญ่อย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากใส่ตู้ที่เป็นตู้ปิดนะลักษณะอันนี้เข้าประตูตู้ไม่ได้เราก็ยกเข้า Open Top ตู้คอนเทนเนอร์แบบเมื่อกี้นะคะหรือเป็นแบบตู้เปิดโล่งนะคะ flat container นะคะก็ขนส่งสินค้าขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะทนกับพวกแสงแดดความร้อนความชื้นอะไรได้นะเพราะเราไม่ต้องการฝาไม่ต้องการที่ปิดด้านบนเลยนะคะเป็นตู้ตู้โล่งนะคะเนี่ยค่ะของเขาขนอันนี้เป็นเครื่องจักรนะใช้ฟิล์มหดรัดเรียบร้อยนะฟิล์มหดรัด ป้องกันความชื้นป้องกันน้ำนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตู้เปิดข้างนะคะอันนี้ก็คือเพื่อให้เกิดความง่ายต่อการขนสินค้าเราเคยเห็นด้วยนะตู้ที่เป็น Open Side เคยเห็นปะคะเคยเห็นรถโค้กรถเป๊ปซี่ไหม อ่าเขาก็เป็น Open Side นะคะแต่ว่าตรงที่ปิดเขาไม่ใช่เหล็กแค่นั้นเองเขาเป็นอะไรคะเป็นผ้าใบใช่ไหมคะเป็นผ้าใบอ่าหรือบางคันก็เป็นประตูเหล็กอะแล้วก็เลื่อนได้นะคะอ่า Open Side ก็เป็นแบบรถที่ขนส่งเครื่องเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมถ้าเป็นแท้งนะคะก็มี คอนเทนเนอร์สำหรับที่จะเคลื่อนย้ายแท้งโดยเฉพาะเลยนะคะมันจะต้องมีตัวยึดตัวล็อกนะคะคนที่จะขนส่งสินค้าอันตรายนะคะถ้าเลือกเป็นแบบเป็นแท้งก็ได้นะคะก็ใช้คอนเทนเนอร์รูปแบบนี้เนาะเลือกได้หลากหลายเลยนะคะขนส่งก๊าซขนส่งของเหลวนะคะเราใช้เป็นแท้งคอนเทนเนอร์อ่ะทีนี้ตู้เนี่ย มีที่นิยมใช้จริงๆมันมีหลายไซส์นะคะแต่ที่นิยมใช้ก็คือยี่สิบฟุตกับสี่สิบฟุตต่างกันที่ไหนยี่สิบฟุตกับสี่สิบฟุตถ้าเราดูที่ ความกว้างกับความสูงเท่ากันนะคะแปดฟุตกับแปดฟุตแสดงว่าประตูตู้เป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสแต่ว่าด้านข้างของตู้นะคะความยาวหรือความลึกอะค่ะถ้าเรามองเข้าไปจากประตูตู้ก็คือต่างกันก็คือยี่สิบกับสี่สิบนะคะถ้ายี่สิบก็ขนสินค้าได้น้อยหน่อยนะคะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตันถ้า สี่สิบฟุตนะคะก็ได้ประมาณยี่สิบหกตันนะคะ ยี่สิบหกจุดแปด ตันอ่ะทีนี้เวลาที่เราทำโปรเจกต์แล้วเราเลือกใช้ตู้นะคะอย่าลืมนะน้ำหนักในการขนของเราด้วยนะคะว่าเราโหลดเข้าไปเนี่ย มันเต็มตู้แล้วมันเกินน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด หรือ ยี่สิบหกจุดแปด หรือเปล่า เลือกเอานะคะว่าจะใช้ไซส์ยี่สิบหรือว่าไซส์สี่สิบฟุต เนี่ยค่ะลักษณะมันต่างกันแค่นี้แหละค่ะยี่สิบกับสี่สิบต่างกันที่ความยาวทีนี้เวลาที่ เราคำนวณพาเลทที่เราจะใส่เข้าไปเมื่อกี้พาเลทเราเป็นหน่วยอะไรคะเป็นมิลลิเมตรกล่องเราก็เป็นมิลลิเมตรแต่ตู้เราเป็นเป็นฟุตนะคะอ่ะ จะใช้หน่วยอะไรก็แปลงให้มันเป็นอันเดียวกัน นะคะจะแปลงกล่องเป็นเซนก็ได้นะก็ได้แล้วจะแปลงตู้จากฟุตเป็นเซนก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้แปลงให้มันเป็นหน่วยเดียวกันแต่ว่ามิติการบรรจุมันไม่เท่ากันกับข้างนอกนะคะข้างนอกมันคืออะไรคะยี่สิบฟุตแปดคูณแปดคูณยี่สิบนะคะแต่ข้างในมันเหลือเท่าไหร่คะ ยี่สิบจริงๆแล้วเหลือแค่ลึกแค่ยาวแค่ สิบเก้าจุดสี่ ส่วนที่ความสูงที่บอกว่าเป็นแปด แปดฟุต ประตูตู้นะคะความสูงอะ ได้แค่ เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดแปด สาเหตุที่เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดแปด เพราะว่ามันจะมีส่วนที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ค่ะตรงเนี้ยนะคะที่เขาห้ามวางของเพราะนั้นเขาก็เลยจากที่มันเคยสูงแปดฟุตเนี่ยมันก็เลย max สุดจุได้แค่ เจ็ดจุดหนึ่ง ฟุตแค่นั้นนะคะอ่ะเราอย่าลืมนะว่าว่าเวลาที่เราจะออกแบบตัวโมเดลนะคะอ่ะสำหรับกลุ่มที่ขนส่งสินค้าทางอากาศไม่สามารถใช้ตู้ ยี่สิบ ฟุต สี่สิบ ฟุตได้นะคะต้องใช้ตู้อะไรคะที่เราเรียกว่า Unit Load Device นะคะหรือตู้ ยู แอล ดี เป็นตู้ขนส่งสำหรับสินค้าทางอากาศนะก็จะเป็นตู้แบบมีสอง slope กับหนึ่ง slope นะคะแบบนี้ก็คือหนึ่ง slope แบบนี้ก็คือสอง slope นะคะทำไมมันต้องเป็น slope เพราะอะไรคะเป็นสี่เหลี่ยมๆไม่ได้เหรอเพราะมันมีเฉลยอยู่ในรูปอันนี้เป็น ใต้เครื่องบินนะคะแล้วเวลาที่เราโหลดเข้าไปอะค่ะมันมีนะเครื่องบินมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตู้มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะคะทีนี้ตรงตู้เนี่ยเราเห็นไหมส่วนที่เป็น slope ตรงนี้นะคะใครที่ได้การขนส่งทางอากาศนะคะตรงนี้วางของได้นะหมายถึงว่าเราไม่ใช่คำนวณแค่แค่ด้านนี้นะคะด้านที่มันเป็น slope อะค่ะมันวางได้แต่มันอาจจะวางไม่ได้ตั้งแต่ที่พื้นที่ชั้นพื้นอาจจะวางไม่ได้แถวแรกอาจจะวางได้แค่ส่วนที่เป็นพื้นแล้วก็แถวที่สองบาง บางการขนส่งเขาก็มีแผ่นอะไรมาวางรองตรงนี้ค่ะเป็นเหมือนไม้คานเพื่อที่จะให้วางด้านในได้อันนี้เราก็ไปออกแบบนะเวลาที่จะขนส่งใครที่ได้การขนส่งทางอากาศนะคะใช้ตู้ ยู แอล ดี นะตู้ ยู แอล ดี ก็มีแล้วแต่เราจะเลือกเครื่องบินประเภทไหนนะคะ แต่ละชนิดก็จะมีตู้ที่แตกต่างกันกลุ่มที่ขนส่งทางอากาศตู้ที่ไม่ให้เลือกคืออันนี้นะ แอล ดี สี่ นะคะไม่เอาตู้ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องเลือกตู้ที่มันเป็นตู้ slope นะคะตู้ตู้ลักษณะตู้ slope มี รายละเอียดบอกแล้วค่ะว่ามิติเท่าไหร่ความกว้างความสูงเนี่ยค่ะ มีบอกนะคะ อันนี้เราคงไม่หรอกมั้ง แอล ดี สี่ กับ แอล ดี สิบเอ็ด แล้วก็เก้านะคะเราทำอันที่มันเป็นแบบ slope เนี่ยค่ะลักษณะการเรียงนะคะ เราก็มี ถ้าเป็นปกติไซส์ปกติไซส์เหลี่ยมปกตินะคะไม่มีปัญหาค่ะเรียงคล้ายๆเหมือนสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เป็น slope นะคะตรงนี้ต้องออกแบบด้วยเห็นไหมคะต้องเรียงได้นะคะ ทำโปรเจกต์มาห้ามว่างนะตรงนี้ค่ะต้องต้องสามารถใส่ของเข้าไปได้ด้วยในในส่วนที่เป็น slope ทีนี้จะ slope แบบ slope อยู่ด้านล่างหรือ slope อยู่ด้านบนนะแล้วแต่ลักษณะของเครื่องนะคะไปเลือกมานะเลือกมา มีคนได้การขนส่งทางอากาศเยอะป่ะคะห้องเนี้ย น่าจะประมาณสักสองกลุ่มมั้งสองมือสองสามกลุ่มนี่แหละเรามาดูหน่วยขนส่งอีกประเภทหนึ่งที่เราใช้นะคะเราเรียกว่า ไอ บี ซี Intermediate Bulk Container นะคะ